ครับคลิปนี้มาคำสั่งที่ สามนะครับ นับจำนวนเหล็กเส้น แบงจอยถนน วี สอง นะครับ ก็ นำเข้าลิฟต์ก่อนนะครับ อันนี้มีแต่คำสั่งนะครับ ผมไม่ฝังไว้นะครับ ครับ ก็มาคลิกที่เมนูที่สามนะครับ แล้วก็เลือก เลือกตัว Object Detail เหล็กนะครับ แล้วก็เคาะ Enter นะครับ แล้วก็วาง ก็จะเห็นว่า ตัว text รายงานเลย A Layer นะครับ Layer จะแยกแยกตามตามชื่อ Layer นะครับ แล้วก็นับจำนวนเป็น เหล็กเส้นนะครับจำนวนเส้นให้ แล้วก็ผลรวมทั้งหมดให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เมนูที่สาม คำสั่งนับจำนวนเหล็กก็ประมาณนี้ครับ ใช้หลักการ นับจาก Layer ที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะนั้นก็ ตอนที่เรา สร้างตัวนี้เราก็ต้องแยก Layer ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ถึงจะนับได้ถูกต้องนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ